บุ๊บบุ๊บ <laughs> ครับสวัสดีชมทักกันนะครับผมปอนนี่ก็อยู่กับ เปิดประวัติกันนะครับผม อี พี หนึ่งเนาะซึ่งอ่ะ ส่วนใครที่สนใจ Red Ball Gaming Part สอง รอได้เลยนะจ๊ะ มีแค่ part แรกเองเดี๋ยวรอก่อน รอพี่ทำไปก่อน ขอทำอันนี้ให้เสร็จก่อน ในวันนี้นะครับ ผมก็จะมา เปิดเผยประวัติของตัวเองกัน มาอยู่ตรงนู้นได้ไง อ่ะ ซึ่งชื่อของผมนะ ชื่อเล่นก็ชื่อ แซกนะครับผม ส่วนอายุก็ เอ่อ ประมาณ สิบเอ็ด ขวบนะครับผม ยังไม่ถึง สิบสอง นะครับ แล้วก็ อ่ะ ชื่อจริง สารวิทย์ นามสกุลชันดนตรีนะครับ แล้วก็ มีโรคประจำตัวไหม ทุกคนอาจจะ รู้อยู่ว่าผมมีโรคประจำตัว บางคนก็อาจไม่รู้นะครับ แต่พอผมมีจริง สมาธิสั้นไง คือสมาธิสั้นในจุดประสงค์ก็คืออยู่ไม่นิ่งนะครับ จะชอบเล่นบ่อย จะชอบอยู่ไม่นิ่ง ซึ่งผม นั่นนะครับ อย่างเช่นข้าวปั้นเพื่อนผมที่โรงเรียนเนี่ย คือแบบว่า โอ้โห หยุดเล่นไม่ได้เลย บางครั้งก็ตั้งใจทำงานบ้าง อยากขึ้นป ห้า ป หก บ้าง ซึ่งอันนี้ผมอยู่ป สี่แล้วผม โอเค ซึ่ง ผมฟ้าเบอร์เฟส แล้วก็นายอิบเนี่ย คือสนิทกันอยู่แล้วนะ แต่ว่า ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันนะผม แล้วก็ไม่ได้อยู่คนละเรียนโรงเรียนเดียวกันด้วย นะครับ อ่ะ ก็ตามนี้นะครับ ส่วน ผมเนี่ยเป็นคนยังไง ก็เป็นคน ก็สภาพคล้ายๆ เอ้ยไม่ใช่สภาพ ลักษณะคล้ายๆคนเด็กทั่วไปนะผม คนปกติ เพราะว่าผมเป็นเด็กพิเศษไง โอ้ย พูดจนจะหอบอยู่แล้วเนี่ย อ่า โอเคนะผม ซึ่งในตอนนี้ อ่า ผม ก็น่าจะเล่าหมดแล้วเนาะ แต่ส่วนใครที่แบบว่า เนี่ย ทำไมตัวผมเปลี่ยนไปนะผม นี่เลย ตัวผมเนี่ย จะจะพาไปดูนะ อ่ะ อันนี้ก็คือตัวผมแบบเวอร์ชันเก่านะผม ซึ่งมันเท่มากแต่ว่า พอปรับมาเวอร์ชันไหนนี่คือ โอ้โห ก็เหมือนจะเท่กันเดิมนะผม แต่เอาเป็นสีแดงทั้งตัวก็พอแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยครับ ไปก็ไปไป